สวัสดีครับผมเขียวใบท่อมนะครับคนเดิมแหละนะ วันนี้ก็มารีวิวนะครับตัวหน้าไม้นะครับตัวนี้นะขออนุญาตนิดนึงนะครับแป๊บนึง ขยับจะได้เห็นภาพชัดๆนะครับ หน้าไม้ตัวนี้นะครับ เป็นตัว S9 นะครับก็คือสมาชิกถามกันเยอะนะครับ S นั่น S นี่ผมไม่มีขายนะผมมีแต่ตัวนี้นะครับเป็น S9 นะตัวใหญ่สุดของซีรีส์ S นะครับ ก็เป็นหน้าไม้เกรดใช้งานนะครับเกรดใช้งาน ผมแจ้งราคาก่อนเลยดีกว่านะครับ สำหรับผมเนี่ยนะครับ ขายนะครับ 6,500 บาทนะครับ 6,500 บาทนะตัวนี้นะครับท่านก็จะได้หน้าไม้นะครับ1ตัว นะ เรามาแกะดูกัน หน้าไม้1ตัวนะแล้วก็ท่านก็จะได้ลูกแถมไป3ลูกนะครับ เอาไปทำอะไรก็เอาไปได้เลยนะครับแล้วแต่เลย นะ ดูของกันหน่อยนะครับ ตัวหน้าไม้นะมาพร้อมกับศูนย์นะครับ หลังแบบแมนนวลนะครับ วัสดุนะครับเป็นโพลิเมอร์นะครับน้ำหนักเบานะมี จับด้านหน้านะครับประทับ ก็ เอาไว้ ยิงปลานะครับคิดว่านะครับยิงปลาถ้าจะเหมาะ ตัวนี้ถอดออกได้นะครับติด scope ติดอะไรเพิ่มเติมได้นะ มาดูตัวนี้นะครับสเปคนะครับตัวนี้แรงดึง100 ปอนด์นะครับความเร็วอยู่ที่ ประมาณ235 ฟุตต่อวินาทีนะครับ235 ฟุตต่อวินาที ก็คือ เป็นหน้าไม้ใหญ่สุดของซีรีส์ S แล้วนะครับสำหรับตระกูล S เนี่ย เขาใหญ่สุดแล้วล่ะนะครับ ซีรีส์ S เนี่ยก็จะมี S 3 S 5 S 7นะครับ ตัวนี้ S9 นะ สายนะครับให้มาเป็นสาย lightweight นะครับไม่ใช่สายสลิงก่อสร้างนะ สาย lightweight นะครับ ตัวนี้นะครับพับเก็บได้นะก็คือพับ เอาไว้เหยียบขึ้นสายนะฮะพับเก็บได้เพื่อที่ จะได้ไม่เกะกะนะเดี๋ยวลองมาประกอบดูกัน ประกอบยังไงเอ่ยนะครับ อย่าลืมใส่ตัวรองสายนะครับ ตัวรองสายเนี่ยสำคัญนะฮะไม่ใส่ในสายขาดนะครับ ประกอบยังไง โอเคนะครับ จัดให้ตรงนะครับมันมี ร่องล็อกของมันอยู่แหละ ประแจมีมาให้นะครับ ตัวนี้ก็ไป สามารถที่จะติดตั้งนะครับพวก รอกยิงปลานะครับ หรือว่าสโคปอะไรเพิ่มเติมก็แล้วแต่ท่าน นะ ใช้งานง่ายๆนะครับ ลิ้มนะครับเป็นไฟเบอร์กลาสนะครับก็คือเขาทำมาแบบหน้าไม้ของยุโรปเลยนะฮะแต่ว่านะครับทำเป็นไซส์เล็กนะครับทำเป็นตัวเล็กนะฮะ สำหรับยิงเพื่อที่จะ ล่าสัตว์ขนาดกลางนะ เพราะความเร็ว200กว่าๆก็ พอใช้ได้อยู่นะครับขึ้นสายก็ ดึงนี้นะครับ อันนี้ออกนะครับ แล้วก็เหยียบขึ้นสายได้เลย เดี๋ยวจะลองยิงดูสักลูก ใช้ลูกดอกทั่วไปนะครับ แบบนี้เลยนะลูกดอกไซส์ของเขา มีขายนะครับ เปิดมาดู ขออนุญาตนะครับ ขึ้นสายไม่ยากนะขึ้นไม่ยาก ลูกดอกเวลาวางนะครับเอาสีที่ไม่เหมือนเพื่อนนะครับลงด้านล่างเสมอนะ มี safe นะครับตรงนี้ ปลด safe นะครับ เดี๋ยวลองยิงดู ความแรงใช้ได้พอสมควร นะตัวนี้นะก็ ท่านดูนะครับดูชัดๆนะ S9 นะครับหน้าไม้ S9 นะครับความเร็วตกอยู่ที่ประมาณ230กว่านะครับ ฟุตต่อวินาทีรายละเอียดเดี๋ยวกดดูตรงช่องรายละเอียดคลิปนะเดี๋ยวผมเปิดให้ท่านดูนะครับ ตัวด้ามนะครับเป็น พลาสติกนะครับ ABS นะครับ ตัวรางตัวนี้เป็นอลูมิเนียมนะครับ ตัวลิ้มนะครับเป็น คาร์บอนนะครับเป็นไฟเบอร์กลาสนะครับคาร์บอนไฟเบอร์นะครับตัวนี้ปรับ ได้นะครับเวลาใช้งานอะไรยังไงนะครับปรับหดได้นะครับ มาพร้อมกับศูนย์หลังนะครับปรับได้นะครับขึ้นลงซ้ายขวานะครับศูนย์หน้าแบบ fix นะครับ ติ่งของศูนย์หน้าที่ท่านเห็นเนี่ย ครับเป็นข้อข้อนี่คือระยะ drop นะครับ สามารถจะเอาไปติดตั้งอุปกรณ์อื่นๆเพิ่มเติมได้นะครับ Line ID นะครับข้างล่างนี้เลยนะ 0860809669 นะครับราคาแจ้งอีกทีนะ 6,500 บาทนะครับจะได้ไม่ต้องคอมเมนต์ถามราคาอยู่ โอเคนะขอบคุณมากสวัสดีครับ